สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนรอบเลขห้าตัวออก เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เลขสามตัวบนออก ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เลขสองตัวบนออก เก้า ห้า เก้า ห้า เลขสองตัวล่างออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออก แปด เก้า หนึ่ง เลขสองตัวล่างออก สอง หก หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออก เก้า แปด หก เลขสองตัวล่างออก แปด สี่ หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออก ห้า สอง เก้า เลขสองตัวล่างออก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ